อ่ะครับ สวัสดีครับนักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนกันในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณนะครับเอ่อชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะ ในคลิปนี้นะครับ เราเรียนใน อี พี ที่สิบนะครับ คือคลิปที่สิบ เรื่องที่สิบแล้วนะนะครับ อยู่ในหน่วยที่สอง เรื่องการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในส่วนของแผนการเรียนรู้ที่ห้าของบทที่สองนะครับ เรื่องการเขียนโปรแกรม Scratch นะครับ แต่ทีนี้ก่อนที่นักเรียนจะมาเรียนรู้กันตรงนี้นะครับ นักเรียนไปปิดไอวิชาตรงเนี้ยมันคุณครูเปิดในวิชาคอมพิวเตอร์เสริมมาให้นะครับ วิชาการเขียนโปรแกรม Scratch นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยเรารวบรวมข้อมูลก่อนว่าโปรแกรม Scratch เนี่ยคืออะไร โปรแกรม Scratch คืออะไรนะครับ โปรแกรม Scratch ก็คืออ่าเป็นซอฟต์แวร์หรือเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ โดยออกแบบอันเป็นโดยออกแบบเป็นอัลกอริทึม แล้วมาเขียนบล็อกคำสั่งเกี่ยวข้องกับงาน เพื่อให้โปรแกรมทำงานตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้เดี๋ยวคุณครูขอทบทวนเนื้อหาในวิชาของเอ่อคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมของป .ห้า นะครับ ที่เราที่เราเรียนกันนะครับคุณครูขอ move หน้าจอได้ไหมครับ move หน้าจอตัวนี้นะครับเออ move หน้าจอตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือทบทวนในส่วนของวิชาเอ่อวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมไปเลยนะครับปู๊ปี๊บอ่ะย้ายมาแล้วนะครับ นี่คือโปรแกรม Scratch นะ นี่คือสัญลักษณ์โปรแกรม Scratch นะครับอ่ะสัญลักษณ์โปรแกรม Scratch ตัวนี้นะครับ โปรแกรม Scratch คืออะไรเห็นไหมครับ โปรแกรม Scratch คือเป็นโปรแกรมภาษาที่ใช้ในการสร้างชุดคำสั่ง เพื่อให้คอมพิวเตอร์นั้นทำงานเป็นโปรแกรมแบบบล็อกนะครับ แบบบล็อกตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวกลางเปลี่ยนคำสั่งของมนุษย์ให้เป็นภาษาที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ และสามารถสร้างขึ้นอย่างง่ายดาย เช่น นิทาน สามารถตอบโต้ให้กับผู้อ่านได้ ภาพเคลื่อนไหว เกม ดนตรีนะครับ ดูสัญลักษณ์นะ แมวสีส้มใช่ไหมครับ แล้วก็สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือโลโก้ของมัน หรือสัญลักษณ์ของโปรแกรมของมันเนี่ย เป็นตัวอักษรตัว H นะครับ กรอบสีส้ม เอ้ยสีส้มและกรอบสีขาวตัวนี้นะครับ นี่คือในส่วนของคำว่าโปรแกรม Scratch นะครับ อ่ะ โปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมเป็นแบบฟรีแวร์ คือใช้ได้ฟรีนะครับ สามารถใช้งานโดยไม่ต้องต่ออินเทอร์เน็ตหรือต่ออินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับในการเริ่มต้นในการหัดเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เป็นเครื่องมือที่ช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ใช้สร้างผลงานด้วยการเขียนโปรแกรม เริ่มจากความคิดสร้างสรรค์สู่การวิเคราะห์ปัญหา หาคำตอบอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบ สามารถแบ่งปันผลงาน และพูดคุยเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ผลงานกับสมาชิกคนอื่นๆได้นะครับ นี่คือโปรแกรม Scratch นะอ่ะวิธีการเข้าใช้อะครับ อ่าวิธีการเข้าใช้มาดูวิธีการเข้าใช้ วิธีการเข้าใช้เนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นอยู่สองส่วนด้วยกัน คือถ้าเกิดเป็นเข้าใช้แบบออนไลน์ หรือการเข้าใช้แบบอินเทอร์เน็ต แบบมีอินเทอร์เน็ตนะครับ มีแบบออนไลน์ตรงนี้เนาะนะครับ แบบอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ นักเรียนเข้าไปที่เข้าไปที่เว็บไซต์ตรงนี้เลยครับ http colon slash slash www scratch mit edu ตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็คลิกคำว่า start create ตัวนี้สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ คลิกไปที่ตัวนี้เลย ก่อนก็จะ เข้าโปรแกรมได้แล้วนะครับ สามารถเข้าโปรแกรมใช้งานได้เลย นะครับ ส่วนในส่วนที่สองเนี่ยเป็นการใช้งานแบบออฟไลน์ ออฟไลน์คือไม่ต่ออินเทอร์เน็ต แต่นักเรียนต้องมีโปรแกรม Scratch อยู่ในเครื่องเครื่องนั้นนะครับ วิธีการที่จะดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ เพื่อมาลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของนักเรียนนะครับ คือนักเรียนไปดาวน์โหลดเครื่องที่มีอินเทอร์เน็ตกันนะ ไปที่เว็บไซต์เว็บนี้นะครับ เว็บเดิมนะครับ แล้วก็ slash download ตัวนี้เข้ามานะครับ อ่า slash download ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็ทำการดาวน์โหลด อ่า ดาวน์โหลดมา แล้วก็ทำการติดตั้งในขั้นตอนที่สามนะครับ ดับเบิลคลิก คลิกข้างซ้ายสองครั้งสองรอบเร็วๆนะครับ ดับเบิลคลิก มันก็รอ มันก็เลื่อนเป็นหน้าจอแบบนี้ นักเรียนก็รอ รอมันไปเรื่อยๆ จนมันขึ้นตรงนี้เสร็จปุ๊บ ให้เรียนกด no นะครับ เพราะเราไม่ใช้อินเทอร์เน็ต เราต้องกด no นะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พอติดตั้งมาปุ๊บ มันก็จะสามารถโปรแกรมมันก็จะรันให้นักเรียนทำงานได้เลยนะครับ หน้าจอมันก็จะเป็นแบบนี้ หน้าจอโปรแกรมมันก็จะแบบนี้นะครับ นี่คือหน้าจอโปรแกรมของมัน นะครับ เนี่ย เรียบร้อยนะครับอ่ะ มาอย่างไวนะครับอ่ะมาอย่างไวเลยนะครับอ่ะคราวนี้ นักเรียนมาดู องค์ประกอบของ ของโปรแกรม Scratch กันดีกว่าในเรื่องที่สามนะครับ องค์ประกอบของโปรแกรม Scratch ส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch เนี่ยมีอยู่ด้วยกันอยู่หมดสิบส่วนด้วยกันสิบเอ็ดส่วนด้วยกันนะครับสิบเอ็ดส่วนด้วยกันนักเรียนเห็นหน้าจอไหมครับ อากูย่อนี่ขึ้นอ่ะ เห็นหน้าจอไหมครับ อ่ะ นะครับ แบ่งด้วยกันสิบเอ็ดส่วนในการส่วนที่หนึ่งเนี่ยหมายเลขหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าแถบเมนู นะครับ ส่วนที่สองเนี่ยเขาเรียกว่าแถบเครื่องมือ นะครับ ส่วนที่สามทั้งขอบทั้งหมดเลยพื้นที่ทั้งหมดทั้งหมดทั้งสี่สี่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเขาเรียกว่าบล็อกคำสั่ง อันที่สี่ตรงนี้เราก็เอาบล็อกคำสั่งเนี่ยมาวางลากไว้ตรงนี้เขาเรียกตรงนี้ว่าพื้นที่ในการทำงาน หรือพื้นที่ในการเขียนโค้ดของเรานะครับ ข้อที่ห้าอ่า ตรงนี้ย่อขยายนี่มันอยู่มุมจะมีเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่าย่อขยายพื้นที่หมายเลขสี่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว หมายเลขหกตรงนี้คือเวทีหรือพื้นที่การแสดงผลหรือ output ของเรานะครับ พื้นที่ในการแสดงผลในอยู่ในส่วนของข้อที่หกนะครับ ส่วนข้อที่เจ็ดตรงนี้คือเออเป็นตัวละครเราก็จะสร้างตัวละครขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ หลายๆตัวก็ได้ตัวละครทั้งหมดจะมีแมวสีส้มแมวสีเขียว ลูกหมาลูกแมวลูกกบตรงนี้นะครับ ก็คือในส่วนของรายการที่เจ็ดตรงนี้ นะครับ รายการที่แปดเนี่ยก็คือเวทีก็คือพื้นที่ขาวๆอันที่หกเนี่ยมันมีพื้นที่ขาวๆเห็นไหมครับ นี่คือเขาเรียกว่า เออพื้นหลังเวทีนะครับ เราสามารถสร้างพื้นหลังเปลี่ยนหรือรายการพื้นหลังเวทีตรงนี้ได้ในส่วนรายการที่แปดนะครับ ตรงนี้สำคัญมากเลยคือรายการที่เก้าคือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด ของการเขียนโปรแกรมแต่ละครั้งเห็นไหมครับคุณครูก็จะมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของโปรแกรมอยู่ นะครับ ก็คือเก้าคืออันแรกก็คือจุดเริ่มต้นก็คือตรงธงสีเขียวนะครับ แล้วก็ตรงจุด stop สีแดงตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด นะครับ ส่วนที่สิบเนี่ยเป็นพื้นที่การแสดงผลนี่อยู่ตรงนี้อ่ะจะย่อจะขยายเต็มจอหรือ ย่อให้มันมีแค่นี้ก็ได้นะครับ นี่คือพื้นที่ในการแสดงผลจะย่อขยายก็ได้ เฉพาะการแสดงผลหมายเลขหกนะครับ ส่วนหมายเลขห้าเนี่ยเป็นย่อขยายของหมายเลขสี่ นะครับนักเรียนจับแยกกันให้ถูกนะ นะครับ แล้วตัวที่สุดท้ายก็คือส่วนขยายตรงนี้ก็คือ เราจะไม่มีพื้นที่ตรงนี้เห็นไหมพื้นที่ว่างตรงนี้ เราสามารถเพิ่มฟังก์ชันหรือเพิ่มบล็อกคำสั่งเข้ามาได้เรียกว่าส่วนขยายตรงนี้ เราก็มาเพิ่มที่จุดที่มุมสร้างสายตรงนี้ได้ นะครับ นี่คือส่วนประกอบพื้นฐานของโปรแกรม Scratch นะครับ นี่คือส่วนประกอบพื้นฐานของโปรแกรม Scratch นะครับ อันนี้นักเรียนอ้าคุณครูบัง คุณครูบัง คุณครูไม่ได้ดูแท็บเล็ตตรงนี้เลย คุณครูบัง เดี๋ยวคุณครูขออนุญาต นี่ก่อนนะครับ อันนี้คือพื้นที่ตรงนี้มัน ครูขออนุญาต move ปุ๊บตัว move ตัวเองนะครับ move อ้าว อ่า move ตัวเองขึ้นมาข้างบนนะครับ อ่ากลับมาปั๊บอ่าเรียบร้อยนะครับ นี่คือส่วนประกอบของโปรแกรม Scratch นะครับ มีหมด สิบเอ็ด ส่วนด้วยกัน อ้าว ไม่เห็นอีก ไม่เห็นส่วนที่ สิบเอ็ด อีก ปั๊บ ขึ้นใหม่ๆ เห็นไหมส่วนที่สิบเอ็ด ส่วนที่สิบเอ็ดเหมือนว่าจะไม่ขึ้น อ่ะ มันเป็นที่ของครูเอง มันเป็นที่ของครูเองนะครับโอเคมาแล้วนะครับส่วนที่สิบเอ็ด อันนี้นักเรียนขยายเต็มจอนะนักเรียนก็จะได้เห็นในส่วนของโปรแกรม Scratch นะฮะนี่คือทบทวนในส่วนของความรู้ของวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมด้วยแล้วก็ในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณด้วยนะครับเดี๋ยวข้อต่อไปนะครับเราจะมาเริ่มเขียนการโปรแกรมกันนะครับว่าโปรแกรมที่เราจะใช้เรียนเนี่ยเขียนโปรแกรมกันอย่างไรบ้างนะครับสุดท้ายท้ายสุดนี้อ่าสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับเดี๋ยวให้เรียนนั้นมาช่วยกันสรุปดีกว่าว่าเอ่อโปรแกรม Scratch เนี่ยใช้ในการเขียนโปรแกรมกันได้อย่างไร นะครับก็ อ่านครู เฉลยขึ้นเฉลยนี่ให้ดีกว่านะครับนี่ มานักเรียนจะได้ อ่ะขึ้นอ่ะของครูก็ขึ้นให้แล้วเนี่ย ใช่ไหม คุณครูก็ขึ้นให้แล้วคุณครูก็บอกว่า เออ อ่ะเดี๋ยวมูฟอันนี้ลงมาดีกว่า นักเรียนจะได้เห็นไม่ได้ชัดเจนโอเคมาทางนี้ปุ๊บ นักเรียนร่วมกันสรุปวิเคราะห์ความคิดรวบยอดเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม Scratch ดังนี้นะครับเขาบอกว่าการใช้งานโปรแกรม Scratch สามารถใช้งานได้ทั้งแบบออฟไลน์และแบบออนไลน์นะครับทั้งแบบออฟไลน์เนี่ยคือการใช้งานแบบที่ทิ้งลงไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์ และแบบออนไลน์คือสามารถเข้าใช้งานได้จากเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ซึ่งในโปรแกรมจะมีการใช้เครื่องมือต่างๆ ที่และมากมายและเป็นที่นิยมในการฝึกเขียนโปรแกรมอย่างได้ง่าย และในการเขียนโปรแกรมนั้นจะต้องออกแบบอัลกอริทึมเสียก่อนเสมอนะครับส่วนนักเรียนคนใดที่ยังออกแบบอัลกอริทึมไม่ได้นะครับให้เรียนกลับย้อนไปดูในส่วนของ เอ่อเนื้อหาที่เราจะใช้เรียนกันในส่วนของ การออกแบบอัลกอริทึมนะครับอันนี้มีไว้ให้แล้วนะครับนี่คือการออกแบบอัลกอริทึมเนาะนี่จำได้ไหมครับนะครับจำได้เนาะนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับครู ออฟต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสำหรับในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ต้องไปกันแล้วนะครับสวัสดีครับ